ในช่วงนี้นักลงทุนก็สงสัยนะครับว่า มีภาวะสงครามธนาคารกลางยังจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไหมนะครับแล้วก็นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะสามารถงัดออกมาช่วยตลาดเงินตลาดทุนได้หรือเปล่าก็เป็นที่มาของการคุยกันวันนี้นะครับว่านโยบายการเงินจะเป็นตัวช่วยในภาวะสงครามได้หรือเปล่า จุดที่น่าสนใจจริงๆนะครับก็คือนโยบายการเงินของธนาคารกลางใหญ่ๆของโลกเพราะว่าถ้าเกิดเรามองภาพในเชิงของความเสี่ยงสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือภาวะสงครามอาจจะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารกลางก็มีความเป็นไปได้ที่จะใช้นโยบายทางการเงินเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้สามารถฟื้นตัวได้แต่ในทางกลับกันภาวะสงครามในรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็แน่นอนนะครับเงินเฟ้อเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของธนาคารกลางหลายๆที่ที่พยายามจะควบคุมให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางเนี่ยจะต้องขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าใช้นโยบายทางการเงินที่อาจจะเป็นนโยบายทางสวนทางกับการขยายตัวของเศรษฐกิจเพื่อป้องกันไม่ให้เงินเฟ้อสูงเกินไป ธนาคารกลางแรกที่เราควรจะต้องรู้จักนะครับแล้วก็คุยกันในรอบนี้ก็คือธนาคารกลางสหรัฐแน่นอนนะครับเพิ่งมี testimony ของคุณเจอโรมโพเวลไปเมื่อวานนะครับก็เข้าไปพูดกับในฝั่งของสภาสหรัฐนะครับว่าแนวโน้มของนโยบายการเงินจะเป็นยังไง สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือคุณเจอโรมโพเวลนะให้สัญญาณว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินครั้งหน้าในวันที่ สิบหก มีนาคมเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยแน่นอน ยี่สิบห้า basis point นะครับหรือว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าธนาคารกลางมองเรื่องปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัญหาหลักที่ต้องแก้ไขก่อน อย่างที่สองนะครับคุณเจอโรมโพเวลก็ออกมาให้สัญญาณเพิ่มเติมด้วยว่าในฝั่งของเศรษฐกิจสหรัฐภาพของสงครามเนี่ยไม่ได้กระทบเศรษฐกิจมากมายขนาดนั้นแต่ว่าจะกระทบเงินเฟ้อแน่นอนนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยมาจากสามทิศทางทางแรกก็คือในส่วนของเอ่อราคาสินค้าพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งก็มาจากภาพรวมของราคาสินค้าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบนะครับหรือว่าก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงนี้จากสงครามแต่ว่าอีกสองอย่างที่ตามมานะครับก็คือค่าจ้างในฝั่งของสหรัฐที่ยังปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกับราคาอสังหานะครับในสหรัฐที่ยังปรับตัวสูงขึ้นทั้งสามอย่างนี้พอมันมารวมตัวกันนะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้อัตราดอกเบี้ยหยุดเอาไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่เงินเฟ้อจะปรับตัวสูงขึ้นไปแล้วก็หยุดได้ยากเพราะฉะนั้นก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ ดอกเบี้ยนโยบายในการควบคุมเงินเฟ้ออยู่ อย่างที่สามเนี่ยก็คือเฟดมองว่า ภาพรวมของสงครามที่เกิดขึ้นในรอบนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ภาพของเศรษฐกิจสหรัฐเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยแค่จำเป็นที่จะต้องจับสถานการณ์ให้เร็วและสามารถกลับตัวได้เร็วมากขึ้นฉะนั้นจุดที่เรามองนะครับก็คือธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยไปจนกว่าภาพความเสี่ยงเนี่ยจะกระทบกับ พื้นฐานของเศรษฐกิจสหรัฐหรือมีโอกาสจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวเท่านั้นถึงจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในฝั่งสหรัฐเนี่ยนโยบายทางการเงินอาจจะไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจมากขนาดนั้นแล้วก็เรียกว่าไม่ได้เป็นตัวช่วยในช่วงสงคราม แต่ถ้าเกิดเรามองกลับด้านนะครับก็คือมองในด้านของ อี ซี บี บ้างซึ่งก็คือธนาคารกลางยุโรปตรงนี้มีความน่าสนใจนะครับจุดแรกก็คือภาพของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยเหมือนกับธนาคารกลางสหรัฐเลยนะครับก็คือเงินเฟ้อในยุโรปล่าสุดเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นเป้าหมายของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยคือเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้นมาถึงประมาณ ห้าถึงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นแนวโน้มการใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นควบคุมเงินเฟ้อก็มีนะครับในขณะเดียวกันภาพของสงครามก็เช่นเดียวกันมีโอกาสจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าฝั่งสหรัฐด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดแต่ว่าที่ต่างกับฝั่งสหรัฐเนี่ยก็คือการขยายตัวของเศรษฐกิจยูโรเนี่ยที่แตกต่างนะครับของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยจุดโดดเด่นก็คือการว่างงานในฝั่งของสหรัฐกลับมาอยู่ในภาวะปกติเทียบเท่ากับก่อนวิกฤตโควิดแล้วแต่ว่าในฝั่งของยุโรปเนี่ยการว่างงานในฝั่งของยุโรปยังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละประเทศอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเนี่ยยังถือว่าไม่ดีและยังจำเป็นต้องใช้นโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายอยู่นี่คือข้อแรกนะครับที่ทำให้ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเหมือนธนาคารกลางสหรัฐก็ได้เพราะว่าเศรษฐกิจยังไม่ฟื้น ส่วนข้อสองเนี่ยในฝั่งของยุโรปก็จะมี ภาพความเสี่ยงเชิงระบบมากขึ้นอย่างที่เราเห็นข่าวนะครับว่าธนาคารของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นธนาคารเล็กธนาคารใหญ่นะครับก็มีความเสี่ยงที่จะ default แล้วก็ธนาคารพวกนี้เนี่ยก็จะมีธนาคารในฝั่งของยุโรปที่เป็นธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีการลงทุนอยู่ด้วยหรือมีการถือหุ้นอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะสร้างความเสี่ยงในเชิงระบบให้กับในฝั่งของกลุ่มธนาคารในประเทศยุโรปก็ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ที่น่าสนใจก็คือโอกาสที่จะใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดในช่วงที่มีปัญหาเชิงระบบเนี่ยก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในฝั่งของยุโรปเนี่ยนโยบายการเงินก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถหวังได้นะครับว่าจะสามารถเข้ามาช่วยในจังหวะที่มีภาวะสงครามในฝั่งของยุโรป ถ้าเกิดเรามองภาพแบบนี้นะครับเราจะเห็นแล้วว่าในฝั่งของอเมริกาเนี่ยนโยบายทางการเงินอาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับอาจจะกดดันมากกว่าแต่ในฝั่งของยุโรปเนี่ยนโยบายทางการเงินมีโอกาสที่จะช่วยได้สิ่งที่เราจะเห็นต่อไปก็คือ ภาพของสงครามอาจจะดำเนินต่อไปนะครับเงินยูโรมีโอกาสที่จะอ่อนค่ามากขึ้นเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับฐานลงแต่ว่านโยบายทางการเงินก็จะกลับเข้าไปช่วยนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่นักลงทุนควรจะต้องระมัดระวังก็คือภาพความผันผวนเนี่ยมันจะไม่ได้ปรับตัวลงเร็วขนาดนั้นเพราะว่าในฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐยังไงก็ยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยธีมการลงทุนของเศรษฐกิจเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นว่าถ้าเกิดเรามองในฝั่งของยุโรปเนี่ยต่อให้มีการปรับฐานนะครับความช่วยเหลือเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรออยู่ในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมของการลงทุนเนี่ยเราก็มีสามกองทุนที่นำมาฝากกัน กองทุนแรกก็คือ ยู เกีย นะครับ เป็นกองทุนที่เราแนะนำมาประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว ยู จี อี เอ อาร์ นะครับ หรือว่า United Global Absolute Return นะครับ กองทุนนี้ก็จะลงทุนใน Jupiter Merion Global Equity Absolute Return ซึ่งถามว่ากองทุนนี้น่าสนใจยังไงนะครับ กองทุนนี้จะเป็นกองทุนที่ลงทุนหุ้นทั่วโลกนะครับ เป้าหมายของเขาก็คือลงทุนหุ้นรายตัวนะครับ แต่ว่าเขาจะ short index ที่เกี่ยวข้องด้วย เช่นลงทุนในกลุ่มพลังงาน ก็จะเลือกกลุ่มพลังงานที่เขาคิดว่าพื้นฐานดีแข็งแกร่ง แล้วก็จะไม่ปรับตัวลงแรงเท่ากลุ่มพลังงานอื่น ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสงครามเกิดขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันพอเขา short กลุ่มพลังงานโดยรวมเนี่ย ถ้าเกิดหุ้นที่เขาเลือกมีอัลฟาหรือว่าทำผลตอบแทนได้ดีกว่ากลุ่มพลังงาน กองทุนนี้ก็จะสามารถ outperform ได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกองทุนที่รับความเสี่ยงน้อยนะครับ แล้วก็รับความเสี่ยงเฉพาะส่วนที่หุ้นที่เขาลงทุนเนี่ยที่มีโอกาสที่จะดีกว่าตลาดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าสามารถลงทุนเอามาแทนตราสารหนี้ได้ในช่วงที่ความผันผวนในตลาดสูง ว่ากองทุนนี้ก็จะสามารถลดความเสี่ยงไปได้ในตัวแต่ในเชิงของธีมการลงทุนเนี่ยเราก็มีกองทุนที่คิดว่าน่าสนใจ แล้วก็เป็นธีมที่เข้ากับภาวะสงครามในช่วงนี้ก็คือ ยู จี เอส อี นะครับ หรือว่า United Global Security Equity สำหรับกองทุนนี้ลงทุนใน Pictet Security นะครับ ซึ่งก็เป็นการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security ช่วงนี้จะถามว่ากองทุนที่เกี่ยวข้องกับ Security โดยตรงจะมี สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ Aerospace หรือว่า Defense เลย ซึ่งเราเชื่อว่าภาพการลงทุนตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนมากขึ้น แต่ว่าอาจจะเป็นเฉพาะการลงทุนระยะสั้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าก็มีความเสี่ยง เช่น ถ้าเกิดสงครามเนี่ยจบลงเร็วนะครับ การลงทุนพวกนี้เนี่ยก็อาจจะถูกลดการลงทุนลงได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าเกิดเรามองภาพไปในระยะยาวนะครับ ทุกประเทศเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็การป้องกันตัวเองในด้านของไซเบอร์เนี่ยเชื่อว่าจะได้รับความสนใจมากขึ้นในอนาคตหลังจากสงครามรอบนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือเราจะได้เงินลงทุนที่ไหลเข้ามาตลอด ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือหุ้นเทคโนโลยีในกลุ่มที่เป็น Cyber Security เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีกำไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงมาก เพราะฉะนั้นก็อาจจะดีสำหรับนักลงทุนที่ชอบลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีที่ยังไม่ได้ทำกำไรมากนะครับ ก็สามารถย้ายมาลงทุนในกองทุนนี้นะครับ ยู จี เอส อี ซึ่งเป็นกองทุนที่มีหุ้นเทคโนโลยีที่สามารถทำกำไรได้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ Cyber Security อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีมุมมองเชิงบวกนะครับ ในฝั่งของสหรัฐไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยก็ทำให้หุ้นในฝั่งของสหรัฐอาจจะโดนกดดันแต่ว่าถ้าเกิดธนาคารกลางฝั่งของยุโรปก็คือ อี ซี บี เนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยตาม หรือยังอาจจะมีการใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยสุดท้ายหุ้นในฝั่งของยุโรปก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับมาได้ กองทุนที่เราแนะนำก็คือเอ่ อี เอช ดี นะครับหรือว่า European High Dividend สำหรับกองทุนนี้ก็จะลงทุนใน เอ็น เอ็น Invest นะครับซึ่งก็เป็นผู้จัดการกองทุนที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์นะครับก็จะเลือกการลงทุนในฝั่งของยุโรปซึ่งแน่นอนนะครับช่วงนี้อาจจะเรียกว่ากำลังปรับฐานแล้วก็ได้รับผลกระทบโดยตรงจากภาพรวมของสงครามนะครับแต่ว่ากองทุนที่เขาเลือกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น หุ้นที่มี dividend สูงนะครับหรือว่าสามารถ ยิง Capital Return กลับมาให้นักลงทุนได้เพราะฉะนั้นพื้นฐานเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งกว่าหุ้นธรรมดาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสุดท้ายเนี่ยภาพรวมของการลงทุนอาจจะเรียกว่ามีการปรับฐานไปบ้างแต่ถ้าเราเชื่อว่าสุดท้ายสงครามต้องจบนะครับแล้วก็ยังมีความช่วยเหลือจากธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี อยู่กองทุนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกองลงทุนที่ผมเชื่อว่ามีโอกาสให้นักลงทุนสามารถสะสมได้ในช่วงที่ตลาดมีการปรับฐานนะครับโดยสรุปก็คือนโยบายทางการเงินเนี่ยในฝั่งของสหรัฐอาจจะไม่ใช่ตัวช่วยหลักในช่วงของสงครามมากนักเพราะว่าภาพความเสี่ยงของฝั่งสหรัฐเนี่ยมีความแตกต่างจากความเสี่ยงในฝั่งของยุโรปนะครับก็คือในสหรัฐเนี่ยยังมีเงินเฟ้อที่สูงแล้วก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ทุกธนาคารกลางที่จำเป็นจะต้องขึ้นดอกเบี้ยพร้อมกันนะครับในฝั่งของยุโรปเนี่ยเราเชื่อว่าความเสี่ยงนะครับเรื่องการเติบโตที่มีโอกาสที่จะ น้อยลงนะครับในช่วงสงครามเช่นเดียวกับความเสี่ยงเชิงระบบนะครับในภาคของธนาคารที่เกิดจากการแซงชั่นของรัสเซียเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ธนาคารกลางยุโรปไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดก็จะสามารถช่วย หุ้นยุโรปนะครับหรือว่าเศรษฐกิจยุโรปให้สามารถฟื้นตัวได้หลังจากสงครามครับ